คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ งวด สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แนวทางเลขเด็ดจากสำนักผังเลขสำนักนกตาทิพย์ สำนักม้าวิ่งสำนักยุคทับทิมทองแรงรวย สำนักเลขอั้นจ่ายครึ่งสำนักฅนสุราษฎร์แล้วก็สำนักผ้าปริศนาใบแดงครับเราไปดูสำนักแรกกันเลยครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับมากันแล้วครับสำนักม้าวิ่งครับม้าวิ่งให้บนเจ็ดมาแน่นอนแล้วชุดสองตัวเจ็ดสี่ เจ็ดแปด ชุดสามตัว ห้าเจ็ดสี่มาชุดเดียวเน้นๆเลยครับท่านผู้ชมก็กลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับชุดสามตัวหกประตูได้เลยนะครับ แล้วก็ม้าวิ่งให้ล่างศูนย์มาแน่นอนครับเด่นศูนย์โดดๆเด่นๆและชุดสองตัวหนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์มาแบบแคบๆครับสำนักม้าวิ่งครับเรามาดูสำนักต่อมาครับ เป็นสำนักเลขอั้นจ่ายครึ่งนะครับท่านผู้ชมสิบหกธันวาคมหกสามจะมีชุดสามตัวแล้วก็ชุดสองตัวบนล่างชุดสามตัวได้แก่ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก สาม ห้า หก สี่ เจ็ด สอง สี่ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า สาม สี่ บอกว่า บนสามกลับหกกลับทุกหาง ตรงรถจ่ายครึ่งราคาครับ แล้วก็ให้เลขชุดสองตัวบนล่างมาครับจ่ายครึ่งราคาอีกเช่นกันครับ ได้แก่ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม สี่ สี่ สาม ห้า เก้า เก้า ห้า บนนะครับในส่วนชุดสองตัวชุดนี้ แล้วล่าง แปด เก้า เก้า แปด สาม หก หก สาม สอง สี่ สี่ สอง ครับฝั่งขวามือเป็นชุดล่างนะครับ จ่ายครึ่งราคานะครับท่านผู้ชมใช้เป็นแนวทางได้นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับ เป็นสำนักของ ผังเลขเด็ดครับ ผังเลขเด็ดก็จะให้เลขสี่ทิศมานะครับได้แก่เลขแปด เลขศูนย์เลขสี่เลขเจ็ดครับ ในฝั่งของเลขแปดครับให้ชุดสองตัวมาแปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เก้า และในฝั่งของเลขศูนย์ชุดสองตัวศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศู เก้า ในฝั่งของเลขสี่ชุดสองตัว สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า และในฝั่งของเลขเจ็ดครับชุดสองตัว เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า ครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นภาพปริศนาใบแดงครับบอกว่าวิหกน้อยได้ใจยาชูกำลังร้องทั้งวันไม่หยุดฮ่าฮ่าดูภาพสายมือครับวิหกน้อยยืนอยู่ ขวดยาชูกำลังครับที่ขวดยาชูกำลังมีเลขหนึ่งมีเลขห้ามีเลขศูนย์ครับ หนึ่งห้าศูนย์ครับและภาพปริศนาใบแดงก็แปลตัวเลขออกมาครับเป็นชุดสองตัวได้แก่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองสี่ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามศูนย์ สามสี่ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ครับและข้างล่างเป็นเลขกำลังวันนะครับวันพุธข้างขึ้นนะครับก็จะมีเลขสามเลขห้าเลขศูนย์เลขเจ็ดครับแต่ให้โดดๆเด่นๆตัวเดียวเป็นเลขเด่นห้านะครับแล้วก็รองศูนย์และหนึ่งครับใช้เป็นแนวทางได้นะครับลุ้นโชคในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับเป็นสำนักยุคทับทิมทองแรงรวยครับก็เป็นอีกสำนักดังครับที่มีท่านผู้ชมติดตามมีนักเสี่ยงโชค แฟนคลับติดตามกันเยอะนะครับก็จะให้เลขวิ่งมาเลขสองเลขห้าเลขสี่เลขหนึ่งเลขหกครับเน้นที่เลขสองนะครับแล้วก็ชุดสองตัวเน้นที่หนึ่ง สองครับเป็นชุด สองตัวบนล่างกันได้เลยนะครับเรามาดูชุดสามตัวด้านล่างครับชุดสามตัวยุคทับทิมทองแรงรวยให้มา หก หนึ่ง สอง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง หก ห้า สอง ห้า สอง สี่ครับท่านผู้ชมก็จับหกประตูกันได้เลยนะครับ แล้วชุดสองตัวห้า หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า สอง สอง สี่ ห้า หก สอง หก สี่ หนึ่ง บนล่างกันได้เลยนะครับ ชุดเด่นฟ้าชุดเด่นดินนะครับบนล่างกันได้เลยนะครับชอบบนวางบนครับชอบล่างลงล่าง สำนักยุคทับทิมทองแรงรวยมาให้โชคให้ชัยกับเราแล้วนะครับวันนี้สิบหกธันวาคมหกสามครับเรามาดูสำนักต่อมาครับ ก็เป็นสำนักดังฅนสุราษฎร์ สิบหกทับสิบสองทับหกสาม ให้บนให้ล่างมานะครับบนสามตัวได้แก่ สี่ เก้า ห้า เก้า สาม สี่ แปด ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ล่างให้มาชุดสองตัว สี่ ห้า สอง ห้า หก แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ เน้นที่เก้านะครับท่านผู้ชมครับเน้นที่เก้าวิ่งที่เก้านะครับข้อมูลล่างนะครับ และชุดเด่นให้เป็นสองเก้าแล้วก็แปดห้าครับส่วนสองตัวบนนะครับให้แปดเก้า หกสี่ สามสี่และห้าศูนย์ครับ ขอบคุณสำนักฅนสุราษฎร์นะครับที่ให้ข้อมูลเลขเด็ดเลขสวยมาฝากท่านผู้ชมนะครับเรามาดูสำนักต่อมาครับท่านผู้ชมครับ เป็นสำนักนกตาทิพย์งวดสิบหกธันวาคมหกสามเป็นข้อมูลบนนะครับท่านผู้ชมครับ ให้เลขวิ่งมาเป็นเลขหนึ่งนะครับแล้วชุดสองตัว หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง หก หนึ่ง แปดครับ สำนักนกตาทิพย์แฟนคลับติดตามกันเยอะเลยนะครับให้ความแม่นให้ความโดดเด่นด้านตัวเลขมาโดยตลอดนะครับเป็นข้อมูลบนชุดสองตัวมาแค่สี่ชุดเท่านั้นครับ ท่านผู้ชมก็กลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบบนวางบนกันได้เลยนะครับ ชอบล่างก็ลงล่างกันได้เลยนะครับนกตาทิพย์บางทีก็วิ่งลงล่างนะครับบางทีก็วิ่งขึ้นบนครับแต่นกตาทิพย์เน้นที่ข้อมูลบน มีแค่สี่ชุดเท่านั้นครับจับลงล่างยังได้กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากทุกๆสำนักนะครับที่ให้ข้อมูลเลขสวยเลขเด็ดงวดสิบหกธันวาคมหกสามมาฝากท่านผู้ชมเราจะได้มีโชคมีชัยกันในวันนี้แล้วนะครับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดสิบหกธันวาคมหกสามก็จะประกาศผลในวันนี้แล้วนะครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม รายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันนี้สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามทุกทุกท่านทุกทุกคนเลยนะครับ รักทุกท่านครับขอบคุณครับ